วันนี้ก็อยากจะมาเล่าประสบการณ์ของตัวเองนะคะ เกี่ยวกับการทำศัลยกรรมที่ประเทศเกาหลีนะคะ จริงๆแล้วนะคะ คืออุ๋ยเนี่ยเริ่มต้นจากการที่ตัวเองมาศัลยกรรมที่ประเทศเกาหลีด้วยตัวเองนะคะ สิ่งที่อุ๋ยทำไปที่นี่นะคะ ก็คือจะมีเรื่องของโครงหน้า 3 จุดนะคะ แล้วก็จะมีทำตานะคะ แล้วก็จะมีแก้จมูกนะคะ แล้วก็จะมีทำเกี่ยวกับ Endotine ด้านหัวเนี่ยค่ะ ที่ผ่านมาตอนนี้ก็คือประมาณ 8-9 เดือนแล้วนะคะ ตอนนี้อุ๋ยรู้สึกว่า ประทับใจนะคะ เกี่ยวกับการทำศัลยกรรมที่ประเทศเกาหลีที่นี่นะคะ เพราะว่าทำให้อุ๋ยรู้สึกว่ามีเพื่อนแล้วก็มีแฟนทักนะคะว่าเฮ้ยรู้สึกหน้าเด็กลงขึ้นเยอะเลยนะคะ ก็ทำให้รู้สึกประทับใจที่นี่มากค่ะ อยากจะชวนพี่ๆนะคะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ มาทำศัลยกรรมที่เกาหลีนะคะ ให้เราได้ดูแลนะคะรับรองว่าสวยโดนใจแน่นอนนะคะ